สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง P N T Rubik กับผมปุ๊บปั๊บคนเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของการเล่นรูบิกพีระมิดแล้วนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนต่อจากการเก็บชั้นแรกนั้นจะเป็นยังไง เราไปดูกันครับ พอท่านผู้ชม เก็บชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ชั้นแรก จะได้หน้าเหลืองหนึ่งหน้าเลย ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไป คือการเอาด้านเหลืองเนี่ยครับคว่ำลง เอาด้านเหลืองนะครับคว่ำลงกับ โต๊ะนะครับ ทีนี้ให้สังเกตตรงนี้ครับ ว่ามันเป็นสีอะไรมุมข้างบนเลยนะครับ ของผมเป็นสีน้ำเงินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบิดให้ตรงเนี้ยครับ ทั้งแถบ ตรงเนี้ยครับเป็นสีน้ำเงินด้วย โดยการบิดข้างล่างแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับ บิดให้ข้างล่างจนกว่าจะเป็น สีเดียวกับมุมด้านบนครับ บิดไปเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บเจอแล้วครับ สีน้ำเงิน โอเค พอบิดเสร็จนะครับ สังเกตไหมครับทุกมุมจะตรงหมดเลย ต่อไปก็เหลือการเคลียร์ชิ้นขอบตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ถูกที่ ซึ่ง ท่านมีสูตรที่ท่านผู้ชมจะต้องจำนะครับ สูตรมีดังนี้ครับผม ซ้ายลง ขวาลง ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวา ขวาลงครับ อันนี้เป็นสูตรหลักเลยนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องใช้ ในการ ทำให้สีเนี่ยครับเป็นสีเดียวกันเป็นคู่นะครับ เป็นคู่คู่ อย่างตัวนี้นะครับสีน้ำเงิน ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีน้ำเงินด้วย อันนี้สีแดง อันนี้ก็ต้องเป็นสีแดงด้วยครับ ชิ้นขอบนะครับผม โอเค ซึ่งท่านผู้ชมจะหันแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย ผมหันด้านนี้แล้วกัน ง่ายดี ก็ให้ใช้สูตรที่ผมสอนไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค พอใช้เสร็จแล้วถ้ายังไม่เป็นสีคู่แบบนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปบ้าง แล้วก็อาจจะหันลูกสลับกันบ้างนะครับ อะไรประมาณนี้ครับผม จนกว่าจะได้สีคู่แบบนี้ครับ อันนี้น้ำเงิน อันนี้ก็ต้องเป็นน้ำเงิน นะครับ อันนี้เขียว อันนี้ก็ต้องเป็นเขียว ทีนี้นะครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ใช้สูตร ตามนี้นะครับ หันทางไหนก็ได้ครับแล้วแต่ แล้วก็ใช้สูตรตามนี้ครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย แล้วก็ขวาลงครับผม ทีนี้นะครับก็จะเสร็จทั้งลูกเลย ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การ แก้รูบิคพีระมิดนะครับผม ขั้นตอนก็มีนิดเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดวงกระดิ่งด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ